h e l lo every one my name is จิรายุเแวง I am studying at c a f e s a t university I would like to share my motivation for my dream job ไม่ดีมีจ็อบอิททูบีคัดอ่ะโพลิสบีคอร์ดไอลิลลี่รันโพลิสแอนด์ไอวอร์ดทูคอนทิบิวทูโพลิสไอแฮปฟัมอินพอร์ทแท้ง ฟักกิลฟัมแอนไอเอ็มออนโฟลีสปอร์ตฟัเบิร์นคีเอททีมฮาร์ควอตติ้งมายล์เรนนิ่ง ฟตาอีทอายเลิงเบดบายรีดิงเพดทิฟฟิ้งวอร์กิ่งอินอะทีมอายออนโฟแฮบอะฟตองพอร์ตอิน Being hardworking, being hardworking, it really useful for my dream job to create balance in my ไลท์ไอยูชัวรี่แมนแมนนิดไมไทยเอ็ดเฟอร์ไฟแอนสเปนไทยวินไม่แฟมิลี่แอดเฟส I believe that every one can achieve their dream. k e e in in your heart. k e e learning. At night. Working up, f u f f e r win, cut to you.